สวัสดีค่ะพบกับหนุ่ยอีกแล้วค่ะกับช่อง Siri Phan วันนี้หนุ่ยมาตอบคำถามสำหรับคนที่สนใจที่จะสมัครวีซ่า EB3 นะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาด้วยวีซ่า EB3 แล้วก็มีครอบครัวนะคะ แต่ว่ามีลูกที่อายุเกิน 21 ปีไปแล้ว อยากทราบว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่สามารถดำเนินการให้ลูกที่อายุ 21 ปีของตนนั้นที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยเข้ามาอาศัยอยู่ใน USA กับตนได้พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งหมดในครอบครัวนะคะ ก่อนอื่นต้องขออธิบายเกี่ยวกับวีซ่า EB3 ก่อนนะคะ วีซ่า EB3 เป็นวีซ่าถาวร ทุกคนสามารถเดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ใน USA ด้วยวีซ่านี้นะคะ ทั้งครอบครัวเลย หากคุณสามีภรรยาของคุณจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และบุตรจะต้องอายุไม่เกิน 21 ปี ถึงจะเดินทางเข้ามาอาศัยอยู่กับคุณด้วยได้ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะก็เลยเกิดคำถามนะคะสำหรับคนที่มีอายุเกิน 21 ปีไปแล้วจะมีวิธีไหนบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้หนุ่ยมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจกันค่ะ คนที่เดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยวีซ่า EB3 ทุกคนจะได้รับกรีนการ์ด 10 ปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณสามีภรรยาและบุตรของคุณที่ติดตามคุณมาด้วย ทุกคนก็จะได้รับกรีนการ์ด 10 ปีด้วยเช่นกันค่ะกรีนการ์ด 10 ปีตัวนี้หากใกล้หมดอายุ คุณจะต้องยื่นคำร้องต่อ USCIS เพื่อขอต่ออายุกรีนการ์ดของคุณให้ได้อีก 10 ปีไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องขอวีซ่าเพิ่ม ไม่ต้องขอวีซ่าซ้ำแต่ยื่นคำร้องกับ USCIS เพื่อขอต่ออายุกรีนการ์ดของคุณ ถ้าหากว่ากรีนการ์ด 10 ปีของคุณใกล้จะหมดอายุนะคะ ยกเว้นสำหรับใครที่อยากจะขอสอบโอนสัญชาติเป็น American Citizen คุณถึงไม่ต้องต่อกรีนการ์ดนะคะ หากคุณเป็น American Citizen แล้ว ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็น green card holder หรือผู้ถือกรีนการ์ดหรือคนที่สอบโอนสัญชาติเป็น American Citizen นะคะ มีประเด็นตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะ Green Card Holder หรือว่า US Citizen นะคะ คุณก็สามารถยื่นคำร้องขอต่อ USCIS เพื่อดำเนินการให้ลูกที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยที่อายุเกิน 21 ปีไปแล้ว เข้ามาอาศัยกับคุณอยู่ในอเมริกาได้ ด้วยวิธีดังนี้ค่ะ
ค่ะ มีวีซ่าอยู่ 4 แบบนะคะ ที่ท่านสามารถ apply ให้บุตรของท่านที่อายุเกิน 21 ปีไปแล้วมาอเมริกาได้นะคะ แบบที่ 1 เรียกว่า Family First Preference นะคะ หรือ F1 Visa F1 Visa ตัวนี้จะไม่ใช่ F1 Visa ที่หมายถึงวีซ่านักเรียนนะคะ วีซ่านี้เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็น US Citizen นะคะ ที่มีลูกสาวลูกชายอายุ 21 ปีขึ้นไป และยังไม่แต่งงานค่ะ วีซ่านี้ใช้เวลาดำเนินการประมาณ 5 เดือนนะคะ หรืออาจจะนานกว่านั้น อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ US law และ limit quota วีซ่าที่ available ในแต่ละปีค่ะ แบบที่ 2 เรียกว่า second preference หรือ F2A visa นะคะ วีซ่านี้เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังถือกรีนการ์ดและอยาก apply ให้ลูกที่อายุต่ำกว่า 21 ปี ลูกสาวลูกชายที่โสดและยังไม่ได้แต่งงานค่ะ วีซ่าแบบที่ 3 เรียกว่า Second Preference หรือ F2B Visa วีซ่านี้ก็เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังถือกรีนการ์ดและอยาก apply ให้ลูกสาวลูกชายที่มีอายุมากกว่า 21 ปี และยังเป็นโสดค่ะ ทั้ง F2A และ F2B Visa ก็จะมี limit โควตาวีซ่าในแต่ละปีเหมือนกันนะคะ ทั้ง 2 วีซ่านี้จะมี limit อยู่ที่ 114,200 วีซ่าในแต่ละปีเท่านั้น ซึ่ง F2A วีซ่าจะได้วีซ่าอย่างน้อย 79,940 วีซ่าต่อปี หรือประมาณ 70%ของ total ทั้งหมดของวีซ่าที่เขาให้ในแต่ละปีค่ะ ส่วน F2B วีซ่าก็จะได้อยู่ที่ 34,260 วีซ่าต่อปี หรืออาจจะน้อยกว่านั้นประมาณ 30%ของ total ทั้งหมดของปีนะคะในทุกๆปี วีซ่าแบบที่ 4 เรียกว่า Third Preference หรือ F3 วีซ่าค่ะ F3 วีซ่านี้เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็น US Citizen นะคะ ที่มีลูกสาวลูกชายอายุ 21 ปีขึ้นไป และจดทะเบียนสมรสแต่งงานแล้วค่ะ F3 วีซ่าก็จะเหมือนกับทุกๆวีซ่าที่หนุ่ยได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ คือเขาจะมีโควต้า limit ต่อปี ส่วนสำหรับวีซ่านี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 23,400 วีซ่า หากเกินนี้หาก limit เต็มแล้ว เราก็ต้องรอปีต่อไป นี่ก็คือสาเหตุว่าทำไม เราถึงไม่สามารถระบุเวลาดำเนินการได้แน่ชัด ว่าแต่ละวีซ่าจะใช้ระยะเวลาดำเนินการกี่ปี ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันมี limit ของมันนะคะ หากเต็มแล้วเราก็ต้องรอไปในปีหน้า อย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ข้อดีก็คือ เราไม่ต้องไปสมัคร เราไม่ต้องไป apply เราไม่ต้องไปกรอกฟอร์ม ซ้ำแล้วซ้ำอีกในทุกๆปี เหมือนกับวีซ่าลอตเตอรี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ และอีกหนึ่งวีซ่าที่อยากแนะนำนะคะ วีซ่านี้เป็นวีซ่าสุดท้ายท้ายสุดที่จะแนะนำแล้วนะคะ เรียกว่า Fourth Preference หรือ F4 Visa F4 Visa นี้เหมาะสำหรับ US Citizen นะคะ ที่อยากจะ apply ให้พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว หรือพี่น้องร่วมสายเลือดของ US Citizen นะคะ และ F4 Visa นี้ก็จะ limit อยู่ที่ 65,000 วีซ่าต่อปีค่ะ วีซ่าทั้งหมดที่หนุ่ยได้กล่าวมานะคะ ฟอร์มที่คุณจะต้องใช้หลักๆเลย ก็จะมีฟอร์ม I-130 DS 260 แล้วก็ Affidavit of Support ค่ะ ค่าใช้จ่ายของ I-130 จะอยู่ที่ 535 ดอลลาร์ DS 260 ก็จะอยู่ที่ 325 ดอลลาร์ Affidavit of Support ก็จะอยู่ที่ 120 ดอลลาร์ค่ะ ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่คุณควรรู้นะคะ และเตรียมไว้ก็คือ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการแปลเอกสารนะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะ อยู่ที่แล้วแต่นะคะว่าคุณจะไปให้ใครเป็นคนแปลเอกสารให้ และคุณจะต้องการส่งไปรับรองเอกสารหรือไม่นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่องของ medical exam นะคะ คือการตรวจสุขภาพก่อนที่คุณจะเข้ารับการ สัมภาษณ์นะคะ คุณจะต้องไปตรวจสุขภาพก่อน ค่าใช้จ่ายตรงนี้หนุ่ยเคยทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ medical exam นะคะ หรือการตรวจสุขภาพเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับที่ว่าคุณจะไปเลือกตรวจที่สถานที่ไหนนะคะ ที่กรุงเทพก็จะมีอยู่ 2 แห่งก็คือบางกอก Nursing Home แล้วก็อีก ที่หนึ่งก็คือเป็นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ถ้าเป็นบางกอก Nursing Home เนี่ยผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ 9,500 บาท ส่วนเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีก็จะอยู่ที่ 9,900 บาทสำหรับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ 6,900 บาท เด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีก็จะอยู่ที่ 7,450 บาท และก็คุณสามารถไปเลือกไปตรวจที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่ก็ได้นะคะ ที่เชียงใหม่สำหรับผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ 6,850 บาท แล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีก็จะอยู่ที่ 7,000 บาทค่ะ และอีกหนึ่งค่าใช้จ่ายก็คือ USCIS Immigration Fee นะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 220 ดอลลาร์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก่อนที่จะเริ่มดำเนินการยื่นแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อที่จะสปอนเซอร์ลูกหลานของท่านนะคะ ท่านควรจะเข้าไปเช็คใน Poverty Guideline ก่อนนะคะว่ารายได้ของท่านถึงเกณฑ์ที่จะสามารถสปอนเซอร์บุตรของท่านได้หรือไม่นะคะ ท่านต้องเข้าไปเช็คก่อนนะคะ เดี๋ยวหนุ่ยจะแปะลิงก์ของ Poverty Guideline ให้ในคอมเมนต์ที่ 1 นะคะของคลิปนี้ ท่านสามารถเข้าไปเช็คดูกันได้ และวิธีการเช็คนะคะ สมมุติว่าคุณมากับภรรยาคุณ 2 คนก็จะเป็น 2 คนแล้วนะคะ บวกกับบุตรของท่านที่กำลังจะสปอนเซอร์มาเป็น 3 คนนะคะ หากท่านอาศัยอยู่ที่ฮาวายท่านก็กดที่ปุ่มนี้ แล้วก็เข้าไปดูนะคะ sponsor household size 3นะคะ เลข 3 ก็เข้ามาดูที่ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 39,735 นะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงตัวเลขตรงนี้ก็คือเป็นรายได้ที่คุณทำได้ในทุกๆปีนะคะ รายได้ตรงนี้คุณจะต้องเอาไปสปอนเซอร์บุตรหลานของคุณนะคะ แต่หากรายได้ของคุณมีไม่ถึงเกณฑ์นี้ คุณก็ไม่สามารถที่จะสปอนเซอร์บุตรของคุณเข้ามาอาศัยอยู่ใน USA ได้นะคะ เพราะว่าเกณฑ์ไม่ถึงที่จะสามารถสปอนเซอร์ได้ ฉะนั้น make sure ว่ารายได้ของคุณที่ทำในแต่ละปีถึงเกณฑ์ที่จะสามารถสปอนเซอร์ได้นะคะ
จบคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ หนุ่ยเชื่อว่าหลายคนก็คงจะคลายกังวลกันไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ได้ชมคลิปนี้ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวีซ่า EB3 นะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ